เออหยุดหยุดบ่ต้องกอดอกเอิกแนวนี้เด้อแบบภาษาลาวของวันนักเลงเด้เออเอาจังซี่เฮาให้เป็นผู้หญิงเฮาให้เรียบร้อยเด้อผู้ใหญ่เพิ่นให้มาสอนเออตามแบบไหนเออเอาสบายดีดู
ตะคิ อะไร อัน
สบายดี
สบายดีเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอซินี่ไม่ใช่ข้อเสือเด้อเว้าจะได้ยินเด้อย่านบ่
ไปเมื่ออันตังเมื่อเมืองหน้า
ย่านบ่ เอ้ย แต่บ่อยากเอาโทษเด้อขอหนีไม่ใช่นะผู้นี้หาพอเราตายนี่เมื่อวานเราถามว่าหาปีแล้ว และเขาก็ว่าทางเฮือนเขานะแปลว่าเขากินก็บ่อยากกุ้มกิน แต่ว่าเราก็มาถามเบิ่งซื่อหั้นนะ
อืม
อืม แล้วผู้ใดพี่น้องเราหลายบ่อยู่บ้านนี่เขานะเขาน้องนี่
เนี่ยพี่น้องแล้วอายน้อง
อันนี้ก็แม่นบ่
เออ นี่จะอาย นั่นจะน้อง
โอ
ผู้เฮือนบ่มี
้
โมเมนอายได้อันนี้เป็นเอ้ยได้
อืม
เออ นี่เป็นเอ้ยนี่จะน้องนั่นก็น้อง
เอ้ย
โอ้มีแต่น้องบ่
อืม
นี่เป็น
น้องสอง
เออ
เอ้ยกก
คน นี่เป็นโอ๊ตกก
ไอ้กก อืมยุ่ง
เอ้ยลาวเอาผัวอยู่
ยุ่งกัดเจ้า
เอ้ยลาวเอาผัวอยู่นอกกับผู้หนึง
เอ้ยผู้นี้
เอ้ยผู้นี้นี่นี่
เนาะ
เอ้ยผู้นี้
น้องบ่
เออ
เออน้องลาวเอาผัวผู้หนึงอยู่นอก
เออ จะเมาเหล้าบ่ไม่ไงคือนั่งอยู่เมาเหล้าบ่
เออ อันไปไม่พูดดังไม่
ไม่งวยบุล่องบ่ไหน
จูอะไรอันต้อมไม่จูมาเอาเอ้ย
บ่ คือนั่งอยู่
ตรัง
เออ เป็นหยัง
อันอ่อน
เมื่อยบ่
เจ็บหัว
ว่าเจ็บหัว
เจ็บหัวบ่เออเอาขึ้นไปนอนแม่เจ็บหัวไป กราบสบายดีผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะมื้อนี้เนาะ Billy สิไปถามเพื่อนหลังนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะไปเชลีไปบ่อ่าสิไปถามเบิ่งเฮือนหลังนั้นพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังตัวแม่หม้ายแม่หม้ายลูกสามคนผัวตายปะพี่น้องเนาะมื้อนี้ Billy สิเข้าไปก็คือเพิ่นอยู่เฮือนเด้ Billy ถามหาเอื้อยอันนี้เมื่อวานนี้เพราะว่าอยากเอาขนมให้ลูกเล่าเฮือนนี่ผู้ใดอยู่นี่เฮือนนี่อืม
โจเลยป่วยโจ
เป็นหยังเมาเหล้าบ่คือนั่งกลุ้มใจอยู่เป็นหยังเด้อนี่เหล้าขาวบ่กินเหล้าขาวบ่เอ้า
อ่ากินแล้วขาว
เอ้ยให้ลูกเจ้าเด้อ
ขอบใจเด้อไอาย
เออบ่นี่ผู้นี้ผู้นี้นี่เขาถามหาผู้นี้เมื่อวานนี่
เออ
เล่าไปขายหน่อไม้แล้วเล่านะว่าภาษาลาวเป็น แต่เราก็เลยแปลภาษาให้ เอ้าสบายดีมาพี่ลูกหลานมาพี่เอ้ยเออหยุดหยุดบ่ต้องกอดอกเอิกแนวนี้เด้อแบบภาษาลาวของวันนักเลงเด้เออเอาจังซี่เฮาให้เป็นผู้หญิงเฮาให้เรียบร้อยเด้อผู้ใหญ่เพิ่นให้มาสอนเออตามแบบไหนเออเอาสบายดีดู
เออ ตะคิ อะไร อัน
สบายดี
สบายดีเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอซินี่ไม่ใช่ข้อเสือเด้อเว้าจะได้ยินเด้อย่านบ่
ไปเมื่ออันตังเมื่อเมืองหน้า
ย่านบ่ เอ้ย แต่บ่อยากเอาโทษเด้อขอหนีไม่ใช่นะ ผู้นี้หาพอเราตายในเมื่อวานเราถามว่าห้าปีแล้ว และเขาก็ว่าทางเฮือนเขานะแปลว่าเขากินก็บ่อยากกุ้มกิน แต่ว่าเราก็มาถามเบิ่งซื่อๆหั้นนะ
มึง
อืม แล้วผู้ใดพี่น้องเราหลายบ่อยู่บ้านนี่เขานะเขาน้องนี่
เนี่ยพี่น้องแล้วอายน้อง
อันนี้ก็แม่นบ่
เออ นี่จะอาย นั่นจะน้อง
โอ
ผู้เฮือนบ่มี
้
โมเมนอายได้อันนี้เป็นเอ้ยได้
อืม
เออ นี่เป็นเอ้ยนี่จะน้องนั่นก็น้อง
เอ้ย
โอ้มีแต่น้องบ่
อืม
นี่เป็น
น้องสอง
เออ
เอ้ยกก
คน นี่เป็นเอ้ยกก
ไอ้กก อืมยุ่ง
เอ้ยลาวเอาผัวอยู่
ยุ่งกัดเจ้า
เอ้ยลาวเอาผัวอยู่นอกกับผู้หนึง
เอ้ยผู้นี้
เอ้ยผู้นี้นี่นี่
น้อง
เอ้ยผู้นี้
น้องบ่
เออ
เออน้องลาวเอาผัวผู้หนึงอยู่นอก
เออ จะเมาเหล้าบ่ไม่ไงคือนั่งอยู่เมาเหล้าบ่
นะ อ่ะไปไม่พูดรังไม่จูอะไรอันตอนไม่จูมาเอาเอ้ย
ไม่มวยบุล่องบ่ไหน บ่ คือนั่งอยู่
รัง
เออ เป็นหยัง
อันอ่อน
เมื่อยบ่
เจ็บหัว
ว่าเจ็บหัว
เจ็บหัวบ่เออเอาขึ้นไปนอนแม่เจ็บหัวไป
ฮะ
เออเราเจ็บหัว
มันเป็นหัวนี่นะ
ได้ยังกินข้าวเมื่อคืนนี่
ไข่ไก
ฮะเรา
เออ
่
จะเราไทย
ฮะ
ไข่ไก่
กินไข่ไก่
โดย
เออ เอายับออกลูกยับออกยับออกเลยไอ้ถ่ายคลิปไปนึงเด้อ
เนี่ยเอาแต่เยอะฟังบาท
ไปไปลินไปดิโดก็เอาให้กินแล้วไปไปลินไปหมดเลยเด้อ
งาตาเตา
เออ
เนี่ยเอาเจ๊มาเจ๊
บ่คันเขาพังคว่ำนะสิเอาให้กินเลยๆคันเขาบ่พังคว่ำก็บ่ได้ให้กินอีกแล้วพี่น้องเบิดแต่ซ้ำมื้อนี้แหละ
ไม่เยอะ แมนความ
เออ แบบว่าแบบเล็กน้อยเขาก็ที่ว่าในใดเนาะ เวลาเขาเฮาถ่ายคลิปแล้วเขายืนหลายนะพี่น้องกับบ่ติเขาดอกเล็กน้อยเนาะเขาก็อยากเบิ่งแบบเขาบ่เคยเห็นคนเขามาเข้าใจบ่เนาะ
แม่นแหละ
คนแปลกๆเข้ามาเขายืนเบิ่งแบบคล้ายๆแบบเบิ่งคอนเสิร์ตเลยโอ้เขาจะเขิน
เขาบ่เคยเห็น
ให้ให้อยู่ใกล้กับบ่ไก่
เด็กน้อยหลายหรือบ้านนี่
หลาย
เป็นร้อย
อืม เออก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย Billy ว่าหลายอีหลีเด็กน้อยอยู่บ้านนี่อืม อันนี้ฮะกำลังใหญ่โรงเรียนก็บ่ได้เข้าเนาะ
โดย
เอ
บ่ได้เข้าอันนี้
อ ที่ผ่านมาน่ะมีแต่ว่าเขาอยู่กันสามแม่ลูกเขานี่นะเนาะ
ไปไม่พูดกับบุญ มุดเลย
โดย
ใส่ผู้หนึ่งอยู่ใส่ลูกเรา
ผู้หนึ่ง
แม่นบ่นี่
บ่แม่นลูกค่อยเนี่ย
เออ ลูกเจ้า
โดย
มันป๊อบ
เออ
มันปบไปใช้ละลูกลาว
ลูกนะ
บบอีกแล้วบ่
เออ
เอ
ยาน
อย่านบ่อืมเราปบเราย่านลูกเราพี่น้องเอ้ยอืมมื้อนี้เนาะ Billy ก็เลยมาถามเบิ่งให้ละเอียดพี่น้องเอ้ยเนาะว่า เราอยู่จากคนแล้วก็เราเราอยู่แบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่า จะจะได้ทรงยีนแบบใดแบบนี้
โดย
อ๋อเอาพี่หันหน้ามาพี่แบบ
นี่หันเออหันนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องสาวนี่ เจ้ากินแล้วยา
mà cha chứ hao nó đâu
จนห้องห้องใส่หูกันเนาะ
เราบ่ได้ยินเราคอย
เราบ่ได้ยิน แล้วเป็นหยังเราคือหูหนวกตะกี้แต่ก่อนเราเป็นหยังเป็นแต่แต่เกิดบ่
แต่ก็
เออ เป็นแต่เกิด
โดย
อื ม เราเป็นแต่เกิดได้หน่อยบ่แม่นว่าหากะเป็นเด้ออืมผู้นี้ก็เราก็เอาไปขายหน่อไม้ดุอยู่บ่ผู้นี้
คนเนี้ย
อืม
แต่ว่าเออนั่นน่ะผู้น้องนั่น
อันมันอยู่เฮือนลูกแม่มันน่ะไปขายมันเข้าเฮือนนึงเข้า
แม่ไปขาย อ
ตักืน้ำให้แม่
ม ข้าวเฮือนหนึ่งข้าวอืมมื้อนี้ได้สับบ่ได้หนึ่งข้าวบ่มื้อนี้บ่
นึ่งชุกแล้วยำ
หนึ่งชุกแล้ว
เจนเยอะดอยไหม
พี่น้องไอ้ Billy ก็หัวขวัญเล่านะแบบห้องใช้หูกันเอาแถวว่า
เอาดู ดูเออแทม
อืม ยุ่งกัดบ่ไม่เท่า
โดนซ้ำก็บ่ได้เงินแล้ว
มันว่า
แล้วจะอยู่เฮือนจะอยู่กับไผเนี่ยอยู่เฮือนหลังไหนจะอยู่กับไผ
ผู้เดียวค่อยลูกเอ้ยลูกบ่มีเตา
ผู้เดียว บ่มีลูกบ่มีเต้า
มีทาน
เอาลูกเจ้าไปใส่เบิด
บ่มีเลย
บ่มี บ่มีแต่เกิดเป็นคนก็บ่ได้
เอาเจ้าบ่เคยได้ผัวบ่
แต่พวกเขาตายแล้วตายอยู่นี่
ผัวผัวผัว
นี่แหละเฮือนคอยพวกเขาตาย
ผัวเจ้าตายบ่
เออ
โอ
คอยอยู่ผู้เดียว
้
ลูกก็บ่มี
อยู่ผู้เดียว
จักปีแล้วผัวเจ้าตายไม่เท่า
หลาน โอ้ย จักเท่าไรปีแล้วนับบ่ได้
แม่นบ่ อืม
แต่คอยยังว่าบ่ได้น้อมมันน้อมเนาะ
อืม ไอ้ชาระวังระวังระวัง
ไม่เอาไม่เฮ็ดหยังนี่
จักไม่หยังพ่อแม่นนี่บอกมาข้าว
แม่นมะพร้าวบ่
เอากันนะ
โอ้แทงตากันเนาะเออ
โหนเฮือนแม่
เฮือนไม่เฒ่าตอนนั้นบ่
เข้าเออ เข้าจะกินก็บ่ได้ลูกเอ้ยยังก็บ่ได้
อยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวลาว
ลูกลาวก็บ่มี
อืมแล้วกูมื้อนี่เจ้ากินหยังน้ำไผซะเจ้ากินน้ำผู้ใดกูมื้อนี่
ไปขอน้ำเพิ่นแล้ว
ขอน้ำเพิ่นโอ
ใครให้ก็กิน
้
เขาบ่ให้ก็ยา
ไปขอน้ำแบบแบบพี่น้องขอน้ำนี่บ่
เออ
โอ
ขอน้ำลูกน้ำห้ลานแล้วเรื่องให้
ขอน้ำน้ำลูกน้ำหลาน
ยายบหนึ่งก็กินรองหนึ่งก็กิน
เออเดี๋ยวนี้บ่มีข้าวกินเลยบ่
เฮ็ดนั่นนะ บ่มีแล้วลูกเอ้ยมา
เอานั่งนี่แหละ
ให้จะให้แม่เฒ่า
เออปองไปเอาข้าวให้เราได้ไปหน่อยหนึงอะข้าวตัวเฮาแบ่งไว้นะเดี๋ยวแป๊บนึงได้ให้น้องเขาไปเอาข้าวให้เด้อไม่เท่าเด้อเออบ่หลายดอกน้อยหนึงเออเป็นหยังน้องเจ้าคือคืออายข่อยอายบ่เราย่านบ่
โดย
ย่านข่อยจับเมื่อนำบ่
เออก็ไม่ก็
เจ้าบ่ย่านอายจับบ่
ก็ก็นั่งไป
ย่านบ่
บ่ มันก็ก็ให้ก็ไป
อืมบ่ย่านเนาะ
ไป
อ
น้ำไปืตะบนก็เดี๋ยว
ม
นาย
ปุ้ยเขาเจ้านั่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะซ้ำเดียวกับอ่าเบิ่งบุญเลยพี่น้องเอ้ยไปเดียวก็เบิ่งบุญเลยนี่เออเบิ่งบุญพากันนั่งปูสาดนั่งดีๆเด้อเก็บเงินคนละพันเด้อจะหน่อยเด้อคาดิโดเด้อ <laughs> เออเว้าหยอกเขาเขาพากันปรบเมื่อซะแล้วพี่น้องเอ้ยน้องน้อยนี่อืมเจ้าบ่มีให้เฮ็ดบ่แม่เฒ่า เจ้านะ
อยู่
เฮ็ดกันได้ที่น้อยลาว
ได้ข้าวหน่อยบ่
ได้เป่าหนึ่ง
เออ
เราบ่ได้หลาย
เอาไม่เท่า อันนี้ข้าวห่อให้เจ้าเด้อ เอาเออ ของเจ้ายังมีกินอยู่ที่ของเจ้านะ
บายเมื่อยปืนเยอะดาวจ้า หมด
หมดแล้ว
หมด เออ ยังแต่ยังบ่หลายบ่เออ
ยังได้สองสามโล
เออเอาเอาไปเอามาให้แล้วนะถุงหนึ่งเอาหมดแล้วบ่ยังแต่ข้าวเปลือกบ่เออยังแต่ข้าวเปลือกยังข้าวเปลือกแล้วก็ประมาณสอบหนึ่งสองสอบ ยิ้มนี่ตี้เว้ยไอ้หยังกันหน้าบูดอยู่โอ้ยหมอนี่เป็นท่อมบ่นี่ฮะ
อยู่ที่กันไหน
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเออสองแม่ลูกเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยพากันอยู่เฮือนหลังนี้
กันตึง
แล้วเจ้าไปเอาน้ำกินจะไปเอาอยู่ไสนี่บ่นางชื่อหยังเกาะชื่อเจ้า
ชื่อนางกัน
นางกัน
โดย
โอ้ชื่อแบบไม่เฒ่าค่อยเลยเว้ยอากันนางกันบ่
ห่างกัน
เจ้าไปตักน้ำนี่เจ้าไปตักน้ำอยู่ไสน้ำกิน
พุ่น
อยู่ห้วยพุ
หวยลัวนี่
โดย
เออน้ำอาบได้สะ
อาบน้ำนะ
อาบอยู่หันแหล้วโอ้โอ้โอ้
ทางอาบทางกินแล้วลูกเอ้ย
ทั้งอาบทั้งกิน อาบ อาบพร้อมกินพร้อม เออ เอาตัวนี้ให้เจ้าเด้อไม่เท่าเด้อเอาเขาอยู่พี่เขาขายโลหนึ่งเท่าไรเขานี่
เดี๋ยวเนี้ย
เออ
คนรู้จักปืน
เออบ่เคยซื้อ
บ่เคยซื้อบ่รู้จัก
เจ้าในคนเล่าวบ่เจ้าคนผู้ไทย
คนผู้ไทย
เออคนไทย
เอาเอาผัวบ้านนี่
เออ
เอาโพละเทิงนี่
เอ
บัวละเทิง
อ อืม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 
คุณเข้าแต่เจาะบ้านเจาะ
พออยู่บ้านดงในบ้านดงใหญ่
บ้านดงนั่นบ้านดงใหญ่นั่น
เออบันดงใหญ่
เออ
เออหูอยู่หูคนอยู่บันดงใหญ่หูอยู่ อืมพี่น้องเอ้ยเป็นอย่างนี้คือบ่ใช่เกือบนี่หมดกัดบ่เขินพี่น้องเอ้ยเพิ่นเขินโอ้ย
จ้าไปอะอยู่กับยองกับอะ
บ่ไม่เท่าผัวจะตายจักปีแล้วเจ้านะ
สิบห้าปีนี่แหละ
สิบห้าปี อืม
ลูกก็บ่มีหลานก็บ่มีอยู่ผู้เดียว
อ๋อมาพี่ มาพี่เจ้า ขั้นใดนี่ขั้นใดนี่บ่มีตะปูตอกบ่
โดย
ฮะ
เอามัน
อืมบ่มี
บ่มีตะปูบ่มีบ่มีไผเฮ็ดให้
เอื้อยเจ้าผู้ใดผัวเราก็บ่ได้มาเบิ่งบ่มาอยู่บ่อ้ายเคยเจ้ากับเอื้อยจันเออบ่แม่น
น้อง
น้องผู้นี้บ่ได้ผัวนะเออบ่เอ้ยน้องผู้นี้บ่ได้ผัวนะเราเราเราน่ะเป็นลูกกกแมันบ่ผู้นี้นะ
เออน้องนี่ คนนี้จะลูกเล่าวน้องน้องลาวน้องลาวเอาผัวอยู่พุ่นนี่น้องคนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ลูก
อยู่บ้านครัวติดทางขนวนพุ่น
อืมติดทางถนนพุ่น
เออ
อ๋อเอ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 อ
เห็นเฮือนเป็นทางนี้ น้องชาวมัน น้องชาย
เออ โดยโดย
นี่น้องชายนั่นน้องสาว
อืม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 
เจ้าโตเนี่ย
เรางงงงๆอยู่ไม่เท่านี่
นี่
เราแบบงงงๆอยู่นะพี่น้องเอ้ย
งงงว่ามันหูหนวกนั่น
เจ็บหัว หูหนวก
อืม
เออ
มันไม่ได้ยินหันเบาแห้งมันได้ยินปื้อ
อืม
หันเบาไม่แห้งแล้ว มันเป็น
ผู้นี้บอกไปตักน้ำนะตักน้ำตลอดผู้นี้บอก
เนี่ย
นี่ เอื้อย
หันมันอยู่นี่คือมัน
โอ้ ใส่เอาตะเอายังไปตักน้ำ
คือมันไข่มัน
ข่อยสิเว้าน้ำไผ่ก่อนเด้อพี่น้อง
นี่คือมันไข่มันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องมาพี่ดูข่อยสิเว้าน้ำผู้ใดก่อนนี่เด็กหน่อยก็ใช่จะจะปากลูก ไปเอาไปเล่นนอกนะไป
เนี่ยจะตะเบ้าช่างมันไปอ่ะ
โอ้ยเสียงเขาดังดังเด็กหน่อยเจ้าเงี้ยเจ้าเงี้ยอยู่พี่น้องเอ้ยจะไม่ผู้ใดเป็นผู้ใด
เชวเชว เจ้าเนี่ยไล่เจ้าบันไหน
เออ ไปขนมกายเอาให้กินเลยเด้บางหันนี่ล่ะ ไปพากันไปเล่นเด้อ
ต่ออยู่น้องช่างน่ะไปน้องเนี่ยมึง
หมดแล้วขนมหมดแล้ว
น้องโรมเชีย
อืม
nó đấy nó ôn đấy là tao đây ngài ta tao
อืม เออ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า Billy ก็อยากถามน้องว่ากินอยู่เป็นจังไดปลูกผักพร้อมบ่นี่คือมีแนวหดผักสวนผักบ่
ชวนเขาปลูกมันเออชวนพักแล้ว
สวนผักเจ้าบ่ตอนน่ะ ของเจ้าบ่
นั่นของน้องมัน้
โอ ของเออของเอื้อยนั่นบ่
เออของน้องเพอมัน
อืม น้องไผ่
น้องไผ่มัน
โอ้อืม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 พี่น้องเอ้ย
มันโมหจักนะ
เออเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะเขาสิเว้าเว้าภาษาลาวบ่เป็นเนาะ
เออ
เอ
ชาลาวบ่เป็นชาลาว
อ เจ้าบ่ได้ไปขายเครื่องยังบ่เดี๋ยวนี้บ่ได้เอาเครื่องไปขายบ่
จักอยู่บ่ เออ
เราก็เมื่อจะเอาเครื่องมาขายอะเอาหน่อไม้เอาข้าวโพดไปขาย
เออ เออ ไปขายที่ไสน่ะ ไปขายอยู่ไส
ไป เจ๊ไปละเนี่ยไปเจ๊
นี่ขายอยู่ห้วยชาน
บ้านห้วยซานโอ้อืมอืมอืมปู้เด็กหน่อยหลายเนาะบ้านนี้เนาะหลายแห่งเลยเนาะเออป้าเธอพี่น้องเอ้ย
อย่าไปเนี่ยตะเบาโยงอันตอนตะเบาวันไหนไอ้
เอาเขาได้กินดีโดเนาะหุ่มใส่หุ่มใส่แล้วเขายังจะกินขนมอีก
เออ
เห็นควายซ้ำขนมเลยเด็กหน่อยนี่กะพี่น้องเอ้ย
อืมนั่นแล้วก็ว่าชำพอมันมา
อืม จำพอมันมา
อีหลี
เออ
ไปว่าวอยู่มีถือลูก
เอ้าไก่ยังอันนี้ไก่พันธุ์บ่
ไก่พัดไก่แก้วเขาซื้อ
เออ เฮ้ย พี่น้องเอ้ยเออบ้านนี้หักเจ้าอายุผู้เดียวเนาะ
ชื่อก็ เออผู้เดียวเลยลูกมึงเหือนมันจะหักแหละ
อืม มันอยากล่มบ่ไม่เท่า
มีลมแล้ว
อืมอืมอืม
มีมีไฟเฮ็ดให้มี
เฮ้ยบ่เว้าหยังในบ่โตนะฮะบ่เว้าหยังในบ่โดยอืมพี่น้องเอ้ยคือกันกับแม่แหละแม่ก็บากปากเว้าบ่ค่อยเป็น อันนี้ก็หูหนวกคือกันบ่ได้ยินอยู่บ่เว้านี่
อายุ
เราเรายาน
ได้ยินเนาะย่านอ้ายบ่ย่านบ่
มันยาก ยาก มีเคยเห็นไหมยาก
เออยังย่านอยู่เนาะเอาเดี๋ยวเป็นหยังเดี๋ยวมามื้อละหน่อยซะ
ยังยาก หันเขาเฮียนในชื่อนี่ เขาไม่ยักมันเคยแหละนำเขา
อยู่บ้านนี่จักคนได้เข้าโรงเรียน
เอาหลายคนละ
หลาย
เขาเขาไปเข้าอยู่นอกบ่
อยู่นอก
อยู่นอก
อืมอยู่พุ่นบ่
เออ
อ๋อเห็นแล้ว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 พี่น้องเอ้ยเนาะขี่รถมาของหันนี่แนมเห็นอยู่เล็กน้อยเขาย่างหลายๆออกมาค่ำมาแล้วเขาพากันลงไปอาบน้ำอยู่เซ่บ่
พุ่นเขาไปเฮียนอยู่ชานก็มี
อยู่นี่แล้วแล้วเขาอาบอยู่พุ่นน่ะคนบ้านใดซะ
คนบ้านอยู่นอก
เออบ้านนอกหั่นเอ
มันเนาะ
อ
อยู่นี่ก็มัน
บ้านนอกทางเขา
บ้านโอ้เป็นป่าเป็นแต่ย่านเนาะ
ยันยัง
บอนบอนไปอาบน้ำมันนะพี่น้องอุ้ย
ยันยัง
โอ้ย่านป่าแหละ
อ่า
ย่านงูย่านหยังกันแหละ
อืม
เออ
ยันเคยแหละไว้แล้ว
เวลาเข้าห้องน้ำพากันไปเข้าห้องน้ำอยู่ไสนี่
เข้าห้องน้ำเฮ็ดเอาเฮ็ด
เฮ็ดเอาบ่เออบ่แบบไปไปถ่ายไปถ่ายจัง
นี่คันเขาบ่มี ก็ไทยโดนกงป่าเนี่ย
ตามป้านี่บ่บ่ลงจะไปถ่ายเจ้าแล่นเข้าป่าแล้วบ่
โดย
บ่ย่านงูบ่
อ่า
บ่
ฮะ
บ่
ไปหอยกับเตะไม้ธนาชาก่อนเนาะเตะไม้ธนาก่อนจังจังเข้าห้องน้ำเออเออแต่อีต้นน้องอยู่แต่ว่าเราเว้าบ่ค่อยเป็นพี่น้องก็สอนง่ายอยู่ได้
เขาเขาเคย
อืมเรามาเรามากอดเอิกนี่ Billy ว่าอย่ากอดเอิกเราก็บ่กอดเอิกบอกให้โดนเราก็โดยพี่น้องเอ้ย
เขาบ่เฮียน หันเฮียนนี่ก็เป็น
อ๋อคันเฮียนนี่ก็เป็น
คันเรียนเป็นภาษาลาวเนี่ยบ่ได้
เออ
อืมเฮียนเว้าหลายๆเด้อลูกเด้อ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
ถ้าไปไม่เรียน
เคยไปขายหน่อไม้อยู่บ่นี่จนสงสัยอ้ายๆนั่นนี่คือสิบ่เคยดอกนี่
หน้าเรานะ เจ้าโอ้ย มันบ่เคย
บ่ บ่ไปบ่ขายหน่อไม้เป็นหยังคือบ่ไปขาย
เคยบ่เคยไป
บ่เคยไป
โดย
เออ เป็นหยังคือบ่ลองไปนะแม่เบิ่ง
อันไปไม่เป้าเฉล
ย้า น
ย่าน
ตรงปีมา
ย่านหยังเลย
ย้านลาว
ป้าเรา
ย่านย่านลาว
อย่างเรา
ย่านเขาจับบ่
บ่
ย่านคนนี่บ่
โดย
ย่านเห็นหยังย่านเขาจับจังซี่นี่
ยันเขาจับ
อืม เราย่านลาวพี่น้องเอ้ยเออ
โอ้ยดูลึกกันกันนะ
แม้ว่าเฮาน่ะนี่เอ้ย
เยอะกัน
เจ้าบ่ต้องสอนให้ลูกย่านเด้อ เห็นคนน่ะเฮาเว้านำ
อันไปมือช้อนจะออนอันก็นั่นเต้
เห็นคนน่ะเฮาเว้านำบางเทื่อเขามีเวียกให้เฮาเฮ็ดเขาก็สิได้เอิ้นเฮาไปเฮ็ดเวียก
ห่วยในห้อง อะไรละ
แม่น
เจ้านอกเจ้านายละเตาแต่ต้องเป็นเนยห้อง
เออ
อ๋อ
นี่
บ่คนธรรมดานี่แหละก็เว้านำกันคือแบบว่า
เออ
คือเฮานี่ย้านคนนี่มันบ่ดีปานใดเดะ
นี่ เขา เขามาล่ะ
คือเราบ่ย้านเจ้าจะเราไปเล่นนำเจ้าบางเทื่อเจ้ามีเวียกเจ้าชวนเราไปเฮ็ดจังซี่นะ มันจะเป็นแบบนั้น
อ่า
เออคันเราบ่ไปใส่อยู่แต่เฮือนเราก็สิบ่มีหยังคือนี่นี่ผ้าห่มผ้าห้องก็มีแต่ผืนเดียวนะพี่น้องเฮือนเรานี่
เออ
บ่ได้มีหยังในเฮือนเราพี่น้องเอ้ยพวกอ่าอันกินอันอยู่ก็บ่ได้มีซ้ำนะไฟฟ้าก็บ่มีนะ
อ่า
โซลาร์เซลล์ก็บ่มีเบิ่งหลังคาเฮือนเราก็อยากหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย
ห่านไหนท่านนอนเลยเปลี่ยนหมด
ฮะฝนตกแล้วเปียกหมดบ่
โดย
อืม
มันเปียกแล้วฝนตก
ผู้ใดเป็นเสาหลักที่ว่าหาอยู่หากินนี่แม่มีแต่แม่นี่บ่แม่เล่านี่บ่
เออมีมีแต่แม่ลาว
เออเบิดบ้านนี่เล่าแล้วบ่มีกว่าหมู่บ่หรือว่ามีเฮือนอื่นอีกบ่เออ ลูกเราก็อยากเห็นลูกเราผู้น้อยนะบ่เห็นจักเทื่อนี่นะเมื่อวานนี่ก็บ่เห็น
มันปบนะมันเห็นแล้วปบโลด
ปบโลด
มันย่าน
อืมย่านอันใดก็ย่านโพดพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นมิลลี่แล้วปบเลยเฮ็ดจังได๋คะสมมุติว่าข่อยมามื้อใดจังสิเห็นลูกเจ้านี่ข่อยอยากเห็นครบหน้าครบตาเลย
อันไป อันป้าเขาแหละก็โอนห้ามก่อนเหมยมาโอนก่อนไม่เอาตรงนี่
เรียกไปเรียกที่เงาะบานมาลาน
อืม
ไม่แหละไม่โอนอันเอาตรงตรงนี่อันตอนเป้าทางไป
เอียเวลาไว้ก็ก็ได้พี่นวดกัน
Đông Dương ạ.
อืม
อันนั้นตัวมื้อแหละแม่อีกบดอกอัน
ก็
อันเจน
อันอะเฮมอันนี้แย่งเขาแหละทำป้อมให้ละทำก็ไหนละทำไม่ปกยอัน
เออบอได้แล้วเอ้ย
ใน
Đây.
บอเป็นมือใหม่ซะเดี๋ยวเฮาไปเฮือนอื่นก่อนมื้อนี้เนาะ
และเสีย
อ่าเดี๋ยว
Kenapa นั่นไป
เดี๋ยวให้เจ้าเว้ากับลูกเจ้าข้างในได้ให้อยู่เฮือนเดี๋ยวเฮามากะ
อันออนอันออนเมื่อจะต้องตะกอนออนเอาลง
มันเป็นอันนี้ บางเทื่อมีเครื่องมีหยังมาให้อะนะเขาจะฮู้ว่าลูกเจ้าน้อยใหญ่ส่ำใดเฮามาแบบเพื่อที่จะเจอเขาอยู่พร้อมกันนะนะ
เออออนเอาเนยใน
เออ เออเอาเอาคัดสั่นก็เดี๋ยว Billy จังมาใหม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวพักไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะลูกเราอยากย่านเฮาแน่เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ย่านบ่
โดย
เออยังย่านอยู่เอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮามื้อหน้าจังมาใหม่อีกค่อยๆมาเอาแต่หน่อยมาทะบิดเขาเจ้าย่านนะเขาเจ้าตกใจเลยพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าแบบมีผู้ใดผู้หนึ่งที่ว่าได้เครื่อง
เนาะ ใจแต่เลือดก็หด
มีผู้ใหญ่ใจบุญฝากเครื่องให้ปุ๊บนี่เขาเจ้าจะบ่ย่านเลย <laughs> เขาเจ้าจะกลายเป็นแบบ
ตั้งหมอไปจู้เต้ตะบุญหางก่อน
อันนั้นเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกลายเป็นแบบว่าแบบอยากให้เจอตลอดนะนะโอเคเอ้าสบายดีนะลูกสบาย
เนาะ
สบายด
ดี
ี
เออผู้นี้ก็บอกง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย